ต่อไปข้อยี่สิบเจ็ดมาดูกันนะฮะข้อนี้มีพื้นที่นะนะฮะขอบคุณหนังสือจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับอ่ะมาดูกันนะฮะ ลวดอลูมิเนียมจะขาดถ้าใช้แรงซึ่ง ทำให้เกิดความเค้นเนี่ยเท่านี้ความเค้นนะอ่านโจทย์ดีๆเห็นไหมนะฮะ จงหาความยาวที่มากที่สุดของลวดอลูมิเนียมที่แขวนแล้วขาดพอดีต้องการค่าแม็กซิมัมเพราะฉะนั้นจากที่เคยสอนไปนะว่ามันจะมีกราฟระหว่างความเค้นกับความเครียดที่กราฟมันจะเป็นเส้นตรงก่อนแล้วค่อยโค้งลงตรงนี้จะเป็นขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นดังนั้นข้อนี้นะฮะเนี่ยเราต้องใช้ความเค้นตรงนี้พอดีนั่นเองนะฮะนั่นคือจากความรู้เรานะ อ่ะกำหนดความหนาแน่นเท่ากับเท่านี้บอกความหนาแน่นมาจะใช้ตัว D ก็ได้ครับความหนาแน่น density นะหรือจะใช้ตัว rho ก็ได้อะแล้วแต่ครับ ลงมือทำนะฮะเรามีสูตรพื้นฐานนะว่าความหนาแน่นครับขออนุญาตใช้ตัว D แล้วกัน D เท่ากับมวลที่หารด้วยปริมาตร นะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้เขาจะพูดถึงความเค้นและสิ่งที่เขาถามก็คือ จงหาความยาวมากที่สุดนะฮะอ่ะดูดีๆนะมันไม่ธรรมดาข้อนี้จากสูตรว่านะฮะความเค้นนะฮะความเค้นนะเท่ากับแรง ต่อพื้นที่นะฮะและข้อนี้มีค่าต่างๆมาให้ เราอาจจะดูดีๆครับดูดีๆนะว่าในตัว V เนี่ยมันฝังไปด้วยอะไรเอ่ยนะฮะ V เนี่ย volume เนี่ยปริมาตรเนี่ยจะเท่ากับนะฮะ พื้นที่หน้าตัดเอางี้จะให้จินตนาการว่านี่คือลวดนี่คือพื้นที่หน้าตัดนะฮะและมันมีความยาวเพราะฉะนั้นมันเท่ากับ A คูณกับ L เห็นไหม เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราจึงเอาตัวนี้ใส่เข้าไปในตรงนี้ก่อนเพราะเขากำหนดความหนาแน่นมาความหนาแน่นจึงมีสูตรว่ามวลที่หารกับนะฮะพื้นที่หน้าตัดคูณกับความยาว ได้อยู่นะ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราโฟกัสที่ตัว m m จะมีสูตรว่าความหนาแน่นครับ A แล้วก็คูณกับ L นั่นเองอ่ะ ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราต้องใช้ เราลงมือทำกัน การที่บอกว่าแขวนแขวนเนี่ยใช้ F ตัวเนี้ยเป็น เอ็ม จี นะฮะ ใช้ F ตัวนี้เป็น เอ็ม จี หลังจากนั้นมี M กับ A แล้วเห็นไหมมี M กับ A สิ่งที่โจทย์บอกมาคือโจทย์บอกตัวนี้มานะฮะตัวที่โจทย์บอกมาเนี่ยนะฮะจะมีความหนาแน่นตัวนี้ด้วยเห็นไหมเดี๋ยวเราพยายามจับคู่ให้มันเจอกันให้ได้ นะฮะ ว่าจะมีอะไรเป็นยังไงเท่าไหร่บ้างเขาอยากทราบเนี่ยความยาวเห็นไหมความยาวเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเอาอันเนี้ยมาคู่กันซิมาคู่กันเพราะฉะนั้นพี่อยากให้มองให้ออกครับว่า m ส่วน a เนี่ยเห็นปะ m ส่วน a m ส่วน a เนี่ยเราย้ายไปด้านซ้ายมือก็ได้ตัวนี้เพราะฉะนั้น m ส่วน a ครับจะต้องเท่ากับความหนาแน่นที่คูณกับความยาวและนี่ไง แสดงว่าความเค้นจึงเท่ากับ m ส่วน a m ส่วน a ก็คือความหนาแน่น คูณกับความยาว แล้วก็คูณกับ g นั่นเอง เห็นไหม เราคิดง่ายๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาบอกมาครับ ความเค้นต้องไม่เกินเท่านี้ ก็ใช้ค่านั้นไปเลย มันจะกลายเป็น เจ็ดจุดห้า คูณ สิบกำลังเจ็ด เท่ากับความหนาแน่นครับ สองจุดเจ็ด นะฮะ คูณ สิบกำลังสาม แล้วคูณกับความยาว เนี่ย ความยาวที่ต้องการ แล้วก็ g ก็ เก้าจุดแปด โอเค หลังจากนี้กดเครื่องคิดเลขครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราโฟกัสที่ตัว L เห็นไหม หรือใครจะตอบเป็นสูตรก่อนก็ได้นะ L เท่ากับ เห็นไหม ความเค้น ส่วนด้วย D คูณ G อะไรเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นกดเครื่องคิดเลขเลยนะ มันจะกลายเป็นเท่าไหร่ นะฮะ L จึงเท่ากับ เจ็ดจุดห้า เอาตัวเลขมาอยู่กับตัวเลขครับ อย่าเพิ่งกดนะ หารด้วย สองจุดเจ็ด ที่คูณกับ เก้าจุดแปด นะฮะ ส่วน สิบ กำลังเนี่ย มันย้ายมาเคลียร์เห็นไหม จึงกลายเป็นคูณกับ สิบ กำลังสี่ อ่ะ เพราะฉะนั้นกดเครื่องคิดเลขเลย มันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดห้า หารด้วยข้างล่างนะ ข้างล่างหารด้วย สองจุดเจ็ด ก่อน อย่ากดผิดนะ โชะได้ สอง กว่าๆ แล้วก็ ตัวมันเนี่ย ทั้งควงเนี่ย หารอีก เก้าจุดแปด นะฮะ โอเค ได้ ศูนย์จุดสองแปด ประมาณนั้น เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสองแปด คูณ สิบ กำลังสี่ ขยับจุดมาหนึ่งตัวกลายเป็น สองจุดแปด แล้วกัน นะฮะ คูณกับ สิบ กำลังสาม นะฮะ ในหน่วยเมตรครับ นี่คือคำตอบ เพราะเราใช้หน่วย เอส ไอ ในการคำนวณทั้งหมด นะฮะ อ่ะ นี่คือคร่าวๆ ได้นะครับ ไม่น่ามีปัญหา ข้อนี้มีพื้นที่เลยทดได้เลย มาดูต่อข้อ ยี่สิบแปด กันนะฮะ ข้อนี้ไม่มีที่ทดเลยขอเรียกกระดาษทดมาแล้วกัน นะฮะ ข้อนี้ ยี่สิบแปด โชะกระดาษทดลงมาลูก อ่ะ เขาบอกว่าลวดเหล็กกล้าสำหรับดึงลิฟต์มีขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นนี่ไง ขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่น จุดที่บอกหรือจุดที่เราทำไปแล้วในข้อที่แล้วนะฮะ หรือบอกตัวความเค้นมานะฮะ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง เอ๊ะ คุ้นๆนะ บอกเส้นผ่าศูนย์กลางมาทำให้เราหารัศมีได้ เพราะฉะนั้นอาจจะเขียนไว้ข้างนอกครับ R เท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครึ่งหนึ่งของ หนึ่งจุดห้า ไง เซนติเมตรครับ นะฮะ เมื่อลิฟต์นะฮะ และสัมภาระมีมวล สองพัน กิโลกรัม ก็บอกมวลมา มวลเท่ากับ สองพัน เราจะได้ทำง่ายๆ นะฮะ ลิฟต์นี้เคลื่อนที่ด้วยความเร่งสูงสุดเท่าไหร่ อ่ะ ข้อนี้ไม่ซ้ำแนวไหนละนะฮะ การที่ถามหาความเร่งเนี่ย เราต้องโยงกับกฎนิวตันนะฮะ นิวตันบอกว่า ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ถ้าระบบมีความเร่ง เห็นไหม นี่คือกฎข้อที่สอง นะฮะ แต่ต้องหาซิกมา F ให้ถูกนะฮะ เขาบอกว่าจะไม่เกิดเนี่ย เห็นไหม เหล็กกล้าที่ดึงลิฟต์จึงจะยืดเนี่ยไม่ยืดเกินขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่น เพราะฉะนั้น ลงไปทำครับ นะฮะลงมือทำเรามีสูตรว่าความเค้นเท่ากับ F ส่วนด้วยตัว A ไม่ต้องโยงไปถึงค่ายังโมดูลัสนะเขาไม่ได้ถามนะฮะก็ความเค้นตัวนี้ก็คือตัวนี้เลยที่เขาบอกมาแต่ตัวนี้ที่เราต้องใช้เนี่ยเวลาที่เราแขวนสิ่งของเนี่ยนะฮะข้อนี้เขาแขวนลิฟต์เวลาใช้งานจริงๆอ่ะเราไม่ได้ใช้น้ำหนักไม่ได้ใช้มวลแต่เราจะใช้แรงตึงเชือกนึกออกปะแรงตึงที่มันดึงขึ้นนั่นเองอย่าลืมนะเราสนใจแรงตรงนี้ดังนั้นการที่จะดึงวัตถุขึ้นด้วยความเร่งเนี่ยนะฮะ ได้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ย เอ็ม จี ต้องดึงลง นะฮะและระบบมีความเร่งขึ้นเขียนทิศทางแบบนี้จะได้เข้าใจง่ายๆระบบนี้กำลังขึ้นอยู่และขึ้นด้วยความเร่งนิวตันจึงบอกว่าแสดงว่าแรงดึงขึ้นน่ะต้องชนะแรงที่ดึงลงแล้วแรงต้องมีแรงเหลือพอที่จะกลายไปเป็นมวลคูณความเร่งนั่นเองดังนั้นจากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ และโมเดลเป็นอย่างนี้เราจึงตั้งว่า T ครับเพราะขึ้นชนะเห็นไหมลบกับ เอ็ม จี ขึ้นลบลงมีแรงเหลือจะกลายไปเป็นมวลคูณความเร่งนี่คือนิวตันค้นพบ ดังนั้น T ข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับย้ายไปบวกครับ เอ็ม จี บวก เอ็ม เอ นั่นเองอ่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีทำ และแรงตึงเชือกตัวนี้สามารถเอาไปใส่แรงตรงนี้ได้แรงในบทนี้อาจจะหมายถึงแรงตึงเชือกเห็นไหมถ้าในกรณีที่ดึงลวดดึงลิฟต์ดึงอะไรพวกนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นขอหยิบสูตรนี้มาทำเลยแล้วกันนะฮะดังนั้นข้อนี้ ความเค้นที่ขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นคือสองคูณสิบกำลังแปด นะฮะเท่ากับซิกมา F ซึ่งมันก็คือตัว T ก็เลยจะกลายเป็น M ครับ M ไม่ทราบอ่ะน้องตรงนี้ดึงออกมานะมันจะกลายเป็น M วงเล็บ G บวก A นะฮะ โอเคไหมเพราะฉะนั้น M อ๋อ M รู้นี่โทษที M คือ สองพัน สองพัน นะฮะ ที่คูณกับวงเล็บ G G เดี๋ยวใช้ เก้าจุดแปด บวกกับความเร่งนะฮะที่หารกับ ที่หารกับตัว A A ก็คือเท่าไหร่ นะฮะพายครับ รัศมีรัศมีคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ นะฮะแล้วก็ยกกำลังสองนั่นเองโทษที ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตัวนี้เป็นหน่วยเซน นะฮะเพราะฉะนั้นต้องเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณกับ สิบกำลังลบสอง ต้องหารร้อยก่อน แล้วอย่าลืมยกกำลังสองอ่ะ เดี๋ยวเราจะ ดูนะเราจะเคลียร์อย่างไรดี เคลียร์เป็นเอางี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ย เอ่อขึ้นไปคูณสองก่อนในนี้จะมี ศูนย์จุดเจ็ดห้า สองตัวเอางี้ย้ายไปกลายเป็นสองคูณกับพาย คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่มันยกกำลังสองเลยมี ศูนย์จุดเจ็ดห้า สองตัว เห็นไหมอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวย้ายเดี๋ยว สองพัน อ่ะหารด้วย สองพัน ด้วยก็ได้ นะฮะก็คือ เดี๋ยวสิบกำลังเนี่ยตัวนี้จะเป็นสิบกำลังสองลบสองโทษทีสองตัวเป็นสิบกำลังลบสี่นะฮะสิบกำลังลบสี่ย้ายขึ้นไปคูณกับตัวนี้จะกลายเป็นเหลือแค่สิบกำลังสี่เห็นไหมขวามือจึงเหลือแค่ g บวก a ครับ นะฮะ สิบกำลังสี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเคลียร์กันตรงนี้ได้ตรงนี้หายไปสามตัวสองต่อสองทิ้งเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหลือสิบกำลังหนึ่งก็เลยเหลือแค่เลขสิบนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะกดเครื่องคิดเลขนะมันจะมีพายนะฮะเครื่องคิดเลขมานี่หยิบก่อน อ่ะ โชะนะฮะ ดูนะพายมีค่าเท่ากับอ่ะ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับโทษทีกดผิด สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับเท่าไหร่ จุดเจ็ดห้า คูณกับจุดเจ็ดห้า ออกมาได้เท่านี้ หนึ่งจุดเจ็ดหก แล้วก็มันเหลือสิบตัวหนึ่ง เห็นปะเหลือสิบตัวหนึ่งคูณกับสิบจึงกลายเป็นเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ดจุด หกหก เท่ากับ ค่า g ครับบวกกับ a แล้วก็ g ตัวเนี้ยถ้าใช้สิบก็สิบไปลบถ้า เก้าจุดแปด ก็ย้าย เก้าจุดแปด ไปลบเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยลบ อ่าโทษที นะฮะจริงๆไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขก็ได้นะ สิบเจ็ดจุดหกหก นะฮะลบกับ เก้าจุดแปด แล้วกันเราคิดละเอียดนะฮะออกมาได้ a เท่ากับ เจ็ดจุดแปดหก นะฮะเมตร per sec square ถ้าลิฟต์ขึ้นด้วยความเร่งเท่านี้ นะฮะจะทำให้ลิฟต์ไม่ขาด ถ้าลิฟต์ขึ้นด้วยความเร่งที่มากกว่านี้ลิฟต์จะขาดทันทีเห็นไหมแต่ถ้าลิฟต์ขึ้นที่ด้วยความเร่งน้อยกว่านี้ก็จะไม่ขาดนะฮะเพราะที่สิ่งที่เราคำนวณมาคือความเร่งสูงสุดซึ่งตรงตามสิ่งที่โจทย์เขาบอกโจทย์เขาอยากทราบนั่นเอง โอเคดังนั้นข้อนี้จึงตอบไปครับ เจ็ดจุดแปดหก เมตร per sec square ครับเย่ นะฮะเพราะฉะนั้นเห็นไหม ไม่ยากนะฮะ มามาดูข้อยี่สิบเก้าต่อนะครับเขาบอกว่าเส้นลวด x y มีพื้นที่หน้าตัดและความยาวเท่ากัน อัตราส่วนระหว่างโมดูลัสของยังนะฮะของลวด x ต่อลวด y นะฮะเขาบอกค่ายังโมดูลัสนะ ยังนะฮะ x หารด้วยยังโมดูลัสของ y เนี่ยเท่ากับหนึ่งต่อสองก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเอง นะฮะแขวนแท่งเหล็กมวลสิบกิโลกรัมที่ปลายลวดทั้งสองดังรูปแท่งเหล็กเนี่ยยาวหนึ่งเมตรนะฮะ ปลายแท่งเหล็กนะฮะอยู่ห่างจากตรงนี้ ศูนย์จุดสอง อ่ะเส้นลวด x และ y จะอยู่ห่างกันเท่าไหร่แท่งเหล็กจึงจะสมดุลในแนวระดับอ่ะ น้องครับต้องการให้แท่งเหล็กเนี่ยสมดุลคือประมาณว่าอย่างนี้นะฮะว่าถ้าสมมุติว่ามันรับแรงไม่เท่ากันอัตราการยืดมันไม่เท่ากันจะมีฝั่งหนึ่งโยลงนะฮะพอมันโยลงลวดมันก็จะยืดออกเห็นไหมมันจะไม่สมดุลในแนวระดับดังนั้นเจอโจทย์ตระกูลนี้อยากให้เข้าใจไว้ครับว่า เดลต้า L ต้องเท่ากัน ถ้ามันไม่เท่ากันนี่คือการยืดมันไม่เท่ากันเนี่ยมันจะมีฝั่งหนึ่งโยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีธงว่าเดลต้า L เท่ากันข้อนี้ไม่ยากละนะฮะเพราะฉะนั้นลงมือทำเลยครับ นะฮะลงมือทำข้อนี้เลย ชึบชึบชึบอ่ะเพราะฉะนั้นข้อยี่สิบเก้านะ เลื่อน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  อ่ะนะฮะ ดูรูปไปทำไปนะเราต้องใช้รูปประกอบข้อนี้ข้อนี้ด้วยเช่นกัน นะฮะเพราะฉะนั้น จากสูตรค่ายังโมดูลัสครับนะฮะเท่ากับ F ส่วน A ที่คูณกับ แอล ศูนย์ ส่วนด้วย delta L นะฮะเราต้องการให้ delta L เท่ากันนะฮะและข้อนี้สิ่งที่น้องต้องทราบเลยคือมันต้องรับแรงที่ทำไมกันคืออัตราการรับแรงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องคำนวณเพื่อหาตัวนี้ว่ามันจะรับแรงเนี่ยได้มากน้อยเพียงไรแล้วค่อยไปหาด้วยสมดุลเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ธรรมดา นะฮะแต่เขาบอกพื้นที่หน้าตัดกับความยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเท่ากันเนี่ยจะมีพื้นที่หน้าตัด มีความยาวแล้วเดี๋ยวเราต้องการตัวนี้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะประเด็นของเราคือเราลงมือทำเลยครับ นะฮะ เอ่อ จากการที่ L คงที่พื้นที่หน้าตัดคงที่เพราะฉะนั้นเราย้ายข้างครับเราจะได้สูตรว่านะฮะเราจะได้สูตรว่า ย้ายไปฝั่งนู้นนะ A ที่หารกับ แอล ศูนย์ ครับจะต้องมีค่าเท่ากับ F ส่วนด้วยยังที่คูณกับ delta L ซึ่งตัวนี้คงที่ดังนั้นเราจะตั้งได้ว่า F เหตุการณ์ x นะฮะเหตุการณ์ของลวด x นะหารด้วยค่ายัง x แล้วก็ delta L นะฮะ delta L เนี่ยเราต้องการให้มันเท่ากันอยู่แล้วถูกต้องปะเพราะฉะนั้นจริงๆเราตัดทิ้งไปด้วยก็ได้นะ นะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะเหลือแค่ค่ายังครับ fx ส่วนยังฝั่ง x จะต้องเท่ากับนะฮะ f ฝั่ง y ส่วนด้วยค่ายังฝั่ง y แต่เขาบอกมาแล้วว่าอัตราส่วนตรงนี้ค่ายัง x เนี่ยเห็นปะต่อยัง y เนี่ยหนึ่งต่อสองเพราะฉะนั้นตัดตัวนี้เป็นหนึ่งตัดตัวนี้เป็นสองได้เลย เห็นไหมนั่นคือวิธีทำหลังจากนั้นคูณไขว้ครับเราจะได้ว่า fy เท่ากับสองย้ายขึ้นไปคูณจะเท่ากับสอง fx อ่ะเท่านี้ก่อน นะครับเพราะฉะนั้นแรงที่มันรับซึ่งแรงตรงนี้พี่จะหมายถึงแรงตึงเชือกเพราะฉะนั้นตัวนี้หมายถึง T ของแกน y เท่า T T ของ y เท่ากับสองเท่า tx ดังนั้นมันต้องรับแรงต่างกันสองเท่า นะฮะเขาบอกว่านี่ไง นะฮะเส้นลวด x y ต้องอยู่ห่างกันเท่าไหร่ นะฮะสองเนี้ยต้องอยู่ห่างกันเท่าไหร่โดยที่ฟิกมาแล้วว่า x เนี่ยต้องอยู่ห่างจากตรงนี้ ศูนย์จุดสอง และตัวนี้มันมีน้ำหนักลงเพราะฉะนั้นอยู่ในเรื่องสมดุลเราจึงวาดคานขึ้นมาอย่าลืมนะครับในเรื่องสมดุลพี่บอกน้องเสมอว่าหยิบวัตถุออกมาเพียงชิ้นเดียวนะฮะเราก็จะทำมันได้นะฮะเพราะฉะนั้น เขียนคานขึ้นมาอันหนึ่งโชะ นะฮะ อ่ะนี่คือคานคาน x y นะแล้วเราก็เขียนแรงให้ครบนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องใช้โมเมนต์ใช้อะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง ตรงนี้มี tx ดึงขึ้น แล้วตรงนี้มี ty ดึงขึ้นอัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อสองและตัวมันมีน้ำหนักนะฮะน้ำหนักลงน้ำหนักต้องลงตรงกลาง ใช่ไหม เอ็ม จี เขาบอกว่าเหล็กเนี่ยมวลสิบกิโลกรัมเพราะฉะนั้น สิบ G แล้วกันเราไม่รู้ว่า G เก้าจุดแปด หรือเท่าไหร่ นะฮะตรงนี้เขาบอกมาแล้วว่า ศูนย์จุดสอง อ่ะนี่ลงมือทำเลยนะและจริงๆถ้าเราเงี้ย ty เท่ากับ สอง ที เอ็กซ์ ถ้ามันมีสองตัวแปรเนี่ยเราทำไม่ได้เปลี่ยน ty ตรงนี้เป็น สอง ที เอ็กซ์ ไปเลยก็ได้เห็นไหมจะได้ง่ายนะฮะตรงนี้สำคัญนะเราจึงต้องแก้สมการเพื่อหาตรงนี้ก่อน เห็นไหมแล้วหลังจากนั้น take moment ครับ take moment ตรงตรงไหนดีเขาต้องการถามว่าต้องอยู่ห่างกันเท่าไหร่ใช่ไหม take moment ตรงนี้ไปเลย นะฮะการ take moment ตรงนี้มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้พอตรงนี้มันเป็นจุดหมุน ที เอ็กซ์ เราไม่ต้องคิดเพราะมันผ่านจุดหมุนตรงนี้จะกลายเป็นโมเมนต์ ทวนเข็มส่วนตัวนี้เป็นโมเมนต์ตามเข็มเราก็จะได้ระยะเลยนั่นเองพอน้ำหนักต้องลงตรงกลางดังนั้น take moment ตรงนี้นะฮะ take moment โอเคไหม อ่ะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น คำนวณเลยนะ ถ้า take moment ตรงนี้ตัวนี้จะเป็นโมเมนต์ตามเข็มโมเมนต์มีสูตรว่า F คูณ R และ F กับ R ต้องตั้งฉากกันจะสมดุลได้นะฮะโมเมนต์ทวนเข็มจะต้องมีค่าเท่ากับโมเมนต์ตามเข็ม โมเมนต์ทวนเข็มก็คือตัวนี้ สอง ที เอ็กซ์ นะฮะ สอง ที เอ็กซ์ เอ่อจริงๆพี่ลืมไปขั้นหนึ่งนะลืมไปขั้นในในในการที่มันต้องสมดุลด้วยนะฮะถ้ามันสมดุลแรงขึ้นกับแรงลงต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นมีแรงขึ้นเนี่ย ที เอ็กซ์ ขึ้น สอง ที เอ็กซ์ เห็นปะขออนุญาตมาทดตรงนี้นะ แรงขึ้นคือ ที เอ็กซ์ บวกกับ สอง ที เอ็กซ์ เห็นไหมขึ้นสองตัวเท่ากับแรงลงครับแรงลงก็คือ สิบ จี G ยังไม่รู้ เก้าจุดแปด หรืออะไรเพราะฉะนั้นมันจะได้ สาม ที เอ็กซ์ เท่ากับ สิบ จี เพราะฉะนั้น ที เอ็กซ์ เนี่ยจึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สิบ ส่วน สาม ที่คูณกับ G เก็บไว้ก่อนไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราต้องได้ใช้ นะฮะอ่ะหลังจากนั้นโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามโมเมนต์ทวนคือตัวนี้ทุกอย่างต้องหมุนรอบจุดหมุนดังนั้นตัวนี้มันจะหมุนด้านนี้เห็นไหมหมุนแบบนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น สอง ที เอ็กซ์ นะฮะคูณกับระยะห่างระยะห่างจากจุดหมุนจนไปถึงตรงนี้ซึ่งโจทย์ถามพอดีไง x กับ y ต้องห่างกันเท่าไหร่คูณกับระยะ x ไปเลยที่เราอยากทราบเป็น x ที่เราอยากทราบเพราะฉะนั้นไฮไลท์ไว้ นะฮะ เท่ากับโมเมนต์ตามเข็มโมเมนต์ตามเข็มคือ สิบ จี ที่คูณกับระยะห่างตรงนี้ จากจุดหมุนถึงตรงนี้มันต้องตั้งฉากกัน ตรงนี้ทั้งหมดมันยาวหนึ่งเมตรตรงนี้มันคือ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ ศูนย์จุดสาม เห็นไหม ระยะ ศูนย์จุดสาม ตรงนี้สำคัญนะถ้าน้องคิดไม่ออกเนี่ยจะทำไม่ได้เห็นไหม นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นแต่เรารู้ว่า ที เอ็กซ์ เนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบส่วน สาม จี เดี๋ยว G จะตัดกันทิ้งเห็นไหม สองที่คูณ ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ คือ สิบ ส่วน สาม G คูณกับระยะที่เราต้องการทราบนะฮะระยะตรงนี้โชะ นะฮะจะต้องเท่ากับเท่าไหร่ สิบ G สิบ คูณ ศูนย์จุดสาม ไปเลยแล้วกันจะได้ สาม คูณ G G ตัด G ทิ้งเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องคิด G เมื่อกี้ลืมเขียนอ่ะตัดจัดทิ้ง อยากได้ x ครับเพราะฉะนั้นย้ายสามขึ้นไปคูณจะได้ x เท่ากับสามคูณสามได้เก้า เก้าส่วนยี่สิบ ซึ่งมันเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า เมตร เราใช้หน่วย เอส ไอ ในการคำนวณดังนั้นก็เลยตอบแบบนี้ได้เลย นะฮะ ตอบ ศูนย์จุดสี่ห้า เมตร ไม่ยากนะฮะ จริงๆมันก็ยากนิดๆนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีในการทำข้อนี้ ข้อนี้ก็สวยดีนะ นะฮะ หนังสือสสวทเนี่ยแบบฝึกหัดดีมากนะฮะ อยากให้น้องได้ฝึกทำนะฮะ แล้วก็พี่สอนมาตรงนี้น้องก็ทำความเข้าใจไปแล้วกัน โอเค มาดูข้อถัดไปกันนะฮะ กระดาษทดลบไปนะฮะ มาดูข้อ สามสิบ นะฮะ ข้อ สามสิบ มีพื้นที่จึงไม่ต้องเปิดกระดาษทดนะฮะ เขาบอกว่า ทองแดงครับ มีค่าโมดูลัสของยัง อ่ะ ข้อสุดท้ายแล้วลงมือทำโดยเร็วเลยนะ เนี่ย ค่ายังโมดูลัสนะฮะ ตึ๊ดเท่านี้ ความเค้นดึงที่ฉีดขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นเท่านี้ บอกความเค้นมาเห็นปะ เขียนลงไปเลย ลวดทองแดงยาว นี่คือความยาวตอนต้นก็คือเป็น แอล ศูนย์ นะฮะ มีพื้นที่หน้าตัดบอกตัว A มา แทบจะครบทุกตัวแล้ว ออกแรง F ครับ ห้าสิบ นิวตัน ดึงลวดทองแดงนี้ จงหาความเค้นดึง อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ครับ ข้อกอไก่ ความเค้นดึง ความเค้นดึงก็คือตัวนี้ครับ นะฮะ เท่ากับ F ส่วน A ก็คือความเค้นนั่นแหละนะฮะ มันดึงยืดออก มันทำให้สิ่งของเนี่ยพยายามยืดออก เราจะเรียกว่าความเค้นดึง ถ้ามันบีบเข้าเราจะเรียกความเค้นอัดนะฮะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนั่นคือเนื้อหา อ่ะ เพราะฉะนั้นความเค้นที่เขาต้องการทราบจึงมีค่าเท่ากับ F คือเขาแขวนตัวไหน เขาออกแรงดึง ห้าสิบ นิวตัน ก็คือแรงตึงเชือกก็เลย ห้าสิบ ไม่เป็นไรครับ หารด้วยตัว A A คือพื้นที่หน้าตัด สิบ ตารางมิล สิบ มิลลิเมตร สองตัว เห็นไหม จึงกลายเป็นคูณ สิบ กำลังลบหกนะฮะ ศูนย์ตัดศูนย์ทิ้งไป สิบ กำลังหก ไขว้ขึ้นไปจะกลายเป็น ห้า คูณ สิบ กำลังหก นะฮะ ในหน่วยนิวตันต่อตารางเมตร นี่คือคำตอบแรกนะฮะ อ่ะ เพราะฉะนั้นใส่เลย ห้า คูณ สิบ กำลังหก นิวตันต่อตารางเมตร เห็นไหม เราทำแบบนี้ ไม่ยาก ต่อไปครับ ต่อไปขั้นที่สอง เขาถามหาความเครียดดึง ความเครียดก็คือตัว epsilon นะฮะ หรือใช้คำว่า strain ก็ได้ ขอไข่ครับ ความเครียดคือตัวนี้ จะมีสูตรว่า ว่าอะไรเอ่ย delta L ครับ ส่วนด้วย แอล ศูนย์ หรือว่าเอางี้ เอางี้ เราไม่ได้โฟกัสขนาดนั้น เราหาอย่างนี้ก็ได้ นะฮะ โอ้ย แมงวันเกาะนะฮะ มาเกาะได้ไงเนี่ย อาบน้ำแล้วนะ ฮะ อ่ะ ต่อไปนะ เพราะฉะนั้นเรามีสูตรว่าค่ายังโมดูลัสครับ เท่ากับความเค้นส่วนด้วยความเครียด ใช้สูตรนี้ก็ได้ เพราะยังโมดูลัสเขาบอกมานี่ นี่ไง เพราะฉะนั้นลงมือทำเลย หนึ่งจุดสองห้า นะครับ คูณ สิบ กำลัง สิบเอ็ด เท่ากับค่าความเค้นที่เราหามาเมื่อกี้ ห้า คูณ สิบ กำลัง หก ที่หารด้วยความเครียดนะฮะ ความเครียดก็คือตัว epsilon ย้ายขึ้นไปย้ายตัวนี้ลงมาหาร epsilon จึงมีค่าเท่ากับ ดูนะฮะ ห้า เอาตัวเลขหารด้วยตัวเลข หารด้วย หนึ่งจุดสองห้า ตัวเลขเขาช่วยเราเห็นไหม สิบ กำลัง หก ตรงนี้พอตัวนี้มาหารเคลียร์กันจะกลายเป็น สิบ กำลังลบห้า นะฮะ ตัวนี้ตัดตัวนี้ได้เลขสี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงได้สี่คูณสิบกำลังลบห้า เอปซิลอนไม่มีหน่วยความเครียดไม่มีหน่วยเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบเลยนะฮะคำตอบที่สองก็คือสี่คูณสิบกำลังลบห้านะฮะ เห็นยุงบินใช่ไหม ยุงบินอยู่นะฮะเพราะว่าพี่สอนตอนดึกนะฮะเฉลยให้มีน้องถามมาอ่ะต่อไปครับนั่นก็คือข้อขอไข่ เคลียร์แล้วสองข้อต่อไปครับคอควายความยาวของลวดทองแดงทั้งหมดขณะที่ออกแรงดึงน้องตรงเนี้ยความหมายคือความยาวทั้งหมดมันไม่ใช่ความยาวตอนต้นนะมันคือ แอล ศูนย์ บวกกับ delta L สมมุติตอนต้นเนี่ยมันเคยยาวสิบเมตรเห็นปะสิบแล้วเดี๋ยวสมมุติมันยืดสองเมตรก็จะกลายเป็นสิบสองนั่นคือสมมุตินะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะลงมือทำครับ เมื่อกี้เราทราบว่า epsilon มีค่าเท่ากับเท่านี้จาก epsilon เท่ากับ delta L ส่วน แอล ศูนย์ นี่คือข้อคอควายเพราะฉะนั้นลงมือทำสี่คูณสิบกำลังลบห้า เท่ากับ delta L ครับ delta L ก็คือมันยืดออกเท่าไหร่ไม่รู้ หารด้วยความยาวตอนต้นก็คือสิบย้ายสิบขึ้นไปคูณสิบเนี่ยศูนย์ตัวนี้มันจะเคลียร์ขึ้นไปคูณตัวนี้จะกลายเป็นมันต้องมากขึ้นจะกลายเป็นลบสี่เพราะฉะนั้น delta L ครับ เท่ากับสี่คูณสิบกำลังลบสี่นั่นเองนะฮะ ในหน่วยเมตรเพราะเราใช้หน่วย เอส ไอ หรือตัวนี้ถ้าใครทำต่อมันคือน้องโฟกัสเลขสี่ไว้นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สี่นั่นเองนี่คือความหมายของ สิบกับลบสี่คูณกับสี่ดังนั้นดังนั้นข้อคอควายนะความยาว L บวกกับ delta L จึงมีค่าเท่ากับบวกกับสิบครับมันจึงกลายเป็น สิบจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ เมตรนี่คือคำตอบในข้อ คอควายนะฮะอ่ะเขียนเลย สิบจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ เมตร อ่ะนี่คือคำตอบนะจ๊ะ ต่อไป ต่อไป คำถามสุดท้ายถามว่าขนาดของแรงมากที่สุดซึ่งลวดทองแดงเส้นนี้ยังคงกลับสภาพได้ยังคงอยู่ในสภาพ elastic หรือที่จุด elastic limit นั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความเค้นเห็นไหมที่ขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นในการคำนวณถ้ามากกว่านี้มันจะยืดไม่หยุ่นแต่ถ้าที่จุดนี้ยังคงยืดหยุ่นอยู่ดังนั้นดังนั้นเห็นไหมเราจึงใช้สูตรว่าว่านะงองูครับ นะฮะความเค้นเท่ากับ F ส่วน A โอเคไหมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เขาถามหาแรงที่มากที่สุดก็คือตัว F นั่นเอง F ก็เลยเท่ากับความเค้นครับที่คูณกับตัว A นะฮะแต่เขาบอกมาแล้วไงว่าความเค้นตัวเนี้ย F จึงเท่ากับความเค้นคือ เจ็ดจุดเก้า คูณ สิบกำลังเจ็ดพระโจทย์บอกมาเห็นไหม นั่นเองคูณกับ A ครับ A คืออะไรเอ่ย A คือพื้นที่หน้าตัดสิบตารางมิลก็คือสิบคูณกับสิบกำลังนี่คือสิบตารางมิลนะตารางมิลก็คือลบหกนั่นเองมีมิลสองแกนเพราะฉะนั้นเคลียร์เลย ศูนย์ตัวเนี้ยกับตัวนี้กลายเป็นแปดกับลบหกจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เหลือ สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้ F เท่ากับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นิวตัน นี่คือแรงที่ดึงแล้วทำให้วัสดุนี้มีการยืดออกนะฮะมากที่สุด ถ้ามากกว่านี้มันจะไม่ยืดหยุ่นละนะฮะ แต่น้อยกว่านี้ก็ยังคงอยู่ภายใต้ความเค้นที่ขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นนั่นเอง โอเคนะครับ ในการตะลุยโจทย์อันนี้ก็ขอบคุณหนังสือ สสวท นะฮะ สภาสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะฮะ ที่อนุญาตให้ ให้มาเฉลยกันตรงนี้นะฮะ มีน้องถามมาหลายคนก็เลยเฉลยให้ จะได้เป็นประโยชน์กับน้องๆรุ่นหลังๆต่อไปนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับ เย่ๆ